สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำขนมฟักทองมะพร้าวอ่อนกันนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแล้วเนื้อขนมเขาจะมีความเนียนนุ่ม แล้วก็เหนียวหนึบหนับ รสชาติหวานมันกำลังดี จะทำกินเองหรือว่าทำขายก็ได้เลย วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีตามนี้เลย ใครจดไม่ทันเดี๋ยวจะลงไว้ให้ใต้คลิป กดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะคะ ฟักทองที่นำมาทำขนมควรเลือกที่แก่จัด จะทำให้ขนมมีความหวานมันมากยิ่งขึ้น อันดับแรกเอาฟักทองไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ปอกเปลือก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้สุกเร็วๆ ใครจะนำมาต้มแบบนี้ก็ได้หรือว่านำไปนึ่งก็ได้ วิธีเช็คว่าฟักทองสุกหรือว่าไม่สุกก็ใช้ไม้แหลมๆเนี่ยจิ้มลงไป ถ้าจิ้มลงไปง่ายแล้วเนื้อเขานุ่มก็ปิดแก๊สตักขึ้นได้เลย นำฟักทองร้อนๆมาใส่ในอ่างผสมได้เลย เราจะบดตอนที่ฟักทองร้อนๆแบบนี้ก็จะบดง่าย ใครมีที่บดแบบนี้ก็ใช้ที่บด ใครไม่มีก็ใช้เป็นส้อมบี้ๆเอาก็ได้นะคะ เขาก็จะแหลกง่าย บดแค่พอหยาบๆก็ได้ เดี๋ยวเราผสมแป้ง เราก็ต้องมาบดอีกรอบหนึ่ง พักไว้แบบนี้ให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาผสมแป้งกัน พอฟักทองเย็นตัวดีแล้วก็มาผสมแป้ง แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ ใส่แค่ครึ่งเดียวก่อน ลองชิมความหวานดูบางที ความหวานจากฟักทองแต่ละที่ไม่เท่ากัน หวานมากหวานน้อย ตามด้วยเกลือป่น เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆนวดแล้วก็บี้ๆแป้ง เวลาเรานวดแบบนี้ ทองกับแป้งเขาจะ จับตัวเป็นก้อน เราก็บี้ๆ แล้วก็ทยอยใส่น้ำกะทิ นวดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ การนวดแป้งก็จะทำให้เนื้อขนมเนี่ยเขามีความเหนียวหนึบ นุ่มนวลมากยิ่งขึ้น พอนวดได้แป้งเนื้อเนียนๆแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปทั้งหมดเลย เวลาเรานวดเราก็จะสัมผัสถึงเนื้อแป้ง กับเนื้อฟักทองมีความเข้ากันดี จากนั้นเราก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปได้เลยค่ะ ถ้าเราเลือกฟักทองที่แก่จัดเนื้อของฟักทองเขาก็จะมีความมันมาก เราก็ใส่เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปได้ แต่ถ้าใครไม่มีเนื้อมะพร้าวอ่อนจะใส่เป็นมะพร้าวทึนทึกก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มความมันมากยิ่งขึ้นคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมความหวานดู ใครชอบหวานมากกว่านี้ก็เพิ่มหรือลดลงได้ ส่วนเนื้อความเหลวก็จะประมาณนี้ จะไม่เหลวมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาห่อเดี๋ยวจะห่อยาก เนี่ยความข้นก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าข้นเกินไปก็เติมน้ำกะทิลงไปได้อีก เสร็จเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปฉีกใบตองกันค่ะ ฉีกใบตองแผ่นใหญ่กว้าง 5 นิ้ว ใบเล็กกว้าง 4 นิ้ว พับแล้วก็ตัดโค้งไปทั้งสองด้าน นี่ค่ะเป็นแบบนี้ ใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ตัดไปทั้งสองด้าน แล้วสิ่งที่ต้องเตรียมก็ใครมีเป็นกลัดก็ใช้กลัดไม้ ใครไม่มีก็ใช้เป็นไม้จิ้มฟันแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาแบบใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวคาดขนมหรือว่าเตี่ยว ถ้าใบตองสั้นเกินไปก็ใช้ต่อแบบนี้แล้วก็ใช้แม็กเย็บกลางนะคะ เสร็จแล้วก็มาเช็ดใบตอง ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดสะอาดหมาดๆ เช็ดด้านหน้าด้านหลัง เราเช็ดประมาณ 3 รอบนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นผ้าแห้ง จะมีพวกฝุ่นพวกคราบยางติดอยู่ตามใบก็เช็ดให้สะอาด ทำใบตองนี้เราควรเตรียมไว้เป็นอันดับแรกๆเลยนะคะ เช็ดน้ำหมาดๆเรียบร้อยแล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดแบบนี้เลย ใบตองนี่ใครจะไปผึ่งแดดหรือว่า เอาไปผิงไฟอ่อนๆก็ได้นะคะ เวลาที่มาห่อขนมใบตองจะได้ไม่กรอบหรือว่าแตกง่าย เสร็จเรียบร้อยก็มาเตรียมห่อ จะวางแบบนี้นะคะ ซ้อนกันแบบนี้เลย ก่อนที่จะหยอดขนมก็ คนให้ขนมเขาเข้ากันดี ตักหยอดก็ประมาณ 1 ช้อนพูนๆเลย หยอดเสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อน วิธีห่อก็จับด้านข้างประคองขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันทั้งสองด้านเลย ดันเข้าหาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เอาที่คาดเตี่ยว สอดด้านล่าง เอาขึ้นมาแล้วก็เอา ไม้กลัดมากัดเลย จะกลัดเป็นแนวเฉียงแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งห่อค่ะ วางซ้อนใบเล็กนี่ คว่ำให้ส่วนเขียวเขาขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หยอด โรยหน้าด้วยมะพร้าวอ่อน จับด้านข้างขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จับปลายด้านข้าง หุ้มเข้าหากันทั้งสองด้านเลย เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เอาเตี่ยวคาด ตรงปลายใครจะทำเป็นมุมแหลมแบบนี้ก็ได้หรือว่าตัดเฉียงก็ได้ เสร็จเรียบร้อย สูตรนี้จะได้ประมาณ 20 ห่อนะคะ แล้วแต่การหยอดขนมใส่แต่ละอันด้วย ตั้งน้ำให้ร้อนจัด ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมกับขนม เราจะนึ่งประมาณ 30-40 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วก็ให้ขนมเย็นตัวก่อนเดี๋ยวเรามาแกะดูกันค่ะ พอเปิดฝาหม้อออกมาก็จะมีกลิ่นหอมของใบตองแล้วก็กลิ่นของฟักทอง ขนมเย็นตัวแล้วมาแกะดูด้านในเนื้อขนมกัน เนื้อขนมเขาก็จะมีความเนียนนุ่ม สีเหลืองสวย ถ้าฟักทองเนื้อแก่จัดเขาก็จะมีสีเหลืองเข้ม สูตรนี้ทำกินเองหรือว่าทำขายได้เลยนะคะ เสร็จพร้อมชิมได้เลยค่ะ เนื้อขนมเขาจะเนียนนุ่มไม่แข็งกระด้าง เนื้อฟักทองเขาจะมีความมัน แล้วทานคู่กับเนื้อมะพร้าวอ่อน เขาจะมีความหวานมันละมุนมากเลย ความหวานก็กำลังดีไม่หวานแหลมมากเกินไป อร่อยลงตัวดีค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ